สื่อ
เวลาเล่นเกมจบนิกกี้จะต้องโทรหาเมาส์
ใช่
ถูกข้าง
ใช่ จริงๆไม่คือ
เรางงว่ามึงเป็นไรต้องแบบชมกันเองชมกันเองเออมึงเก่งนะเมาส์เออไอ้เมาส์ก็บอกมึงเก่งมากนิกกี้มึง MVP นะเว้ยมึง MVP นะเว้ย
พี่น้องคู่นี้ ข้อที่ค่อยชื่นชมเลยคือรักกันจริงๆแล้วอวยกันตลอดคือพี่นิกกี้โทรไปไงไอ้เมาส์
เออไงเมาส์กูเก่งล่ะ
กูไงไงไอ้เมาส์วันนี้กู MVP ไงไอ้เมาส์กูเป็นไง
เออ ไอ้เมาส์บอกเออมึงโคตรเก่งเลยว่ะนิกกี้
คือ และไม่ใช่ครั้งเดียว
มันจะมีคำว่าภูมิใจในตัวกูป่ะ
เออ
ใจในตัว ทุกรอบ
ภูมิใจในตัวกูป่ะ
แล้วความพี่ของพี่นิกกี้คือพี่นิกกี้เป็นคนย้ำคิดย้ำทำในคำชมคือก็ได้ยินพี่เมาส์พูดไปแล้วเอ้ยใช่มึงเก่งมากเลย
ใช่
ผ่านไปแค่วินาทีเดียวไงมา
ใช่
ก็งงว่าไม่ได้ยินไปแล้วหรอว่าเขาชมว่าเก่ง
ไม่อีเมาส์บอกว่าเออทุกคนยอมรับมึงแล้วนะเว้ยมึง